อแมนเ้ได้ยอมรบอเอแฮนเดแฮนฟอร์ินคอมปิดกูรลานทินสมะทินสมันะฮไปเยอะดูยอนูกรดดิโเนื่อ่าพินเกนทิดดูยับใบดอรันที่ดพซอ่อยากูเสยแบบอ่ะอ่ฮะบอคบอ <noise> <unintelligible> <hesitation> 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 สลุดตะก้อนออต้าอีควเอลอะไรก็ไม่รู้อะไรแบบนี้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 ก็ ตุ่มคุกตุ่มแบโซเมนนะโอเคอินเตอร์สูบอัดประมาณจันจะบบารเดนบอระดูเล็บนาร์มอรบอระพรอมเนระแน่เมนูอ่ะคันอินเตอร์พรอมเนระพอบนตุดมคุกตมบลิกเกอร์ลิกเกอร์บอระพัวเซงเงิน อ่าฮะอินเนติงยีกอินเ t ติงสตวน o ันเชบิตาดิมบลูอะบลูอบิตาอัลโอเลก้าอกคุยเส็จดิโปรบรโยบรโยบรโยดนี่หละค่ะเพื่อนที่อยู่รู้สึกจะเพื่อนเขาจะทำงานเป็นแม่บ้านนะคะก็ททำความสะอาดชาวต่างชาติวอคามนฟรัวดูยมาฟรเปรูเปรูอ๋อบัดดูทริพเพล Ja. Oh. <laughs> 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 uh. Vad uh. uh. uh, barn Är hemma. Nästa vecka är det ledigt. Ledigt? Alla barnen. Båda stannar hemma. Sista barnet, vad heter hon? Min son heter irving mm. Och hon har praktikjobb? Jag? Du? Uh, min, dina barn? Nej, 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 nej. Okay. Ingenting, bara skolan. Bara skolan, skolan. Kanske behöver folket. Min dotter tycker om jobb. Jo, alla tycker om jobb. Vi kommer hit här. Kanske efter juli. Eh, oh. Juli, sommar. Efter skolan, min dotter tycker om jobb. Gymnasiet, hon gillar ah, ah. Gratis! Ja, men jag har inte so på henne. Men nu, hon är

วีอัล่าคอมมิตแทนอินเตอร์สูเรตพอเสวนสกาโยบิตะโยกูวพอโยเบิร์ตเซนดูเวียโยกูดอันสกัลพอสกูลันเองงมันโยกอันสกัลพอสกูลันเนยพออุนเดนโฮสก้าย่าอุนเดกุตสก้าย่าพออุนบินดิงอุนเดนโฮสกาคันใช้โยเบรียนพออากุสติ มมนยายบัวพอสกูล huh. hmm. mm ัน hmm. อ mm ่า hmm. ค mm ันใช่ท hmm. ัวรที่มันแอลันทัวดอกันเน่เมนยบบาเฮ้นทุยบาคุยเสร็จอัลล่าเดวยดทุดมบินหอดบราอูดบินหนึ่งก็ยออไินม่อวบนยิ่เยอนินตอร์โซเลง ฮะยังไงก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะไฮโดรไฮโดรเฮ้ยฤทธิ์กรตินสามาลีกรติน